สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง TTK Studio กันอีกเช่นเคยและครั้งนี้จะเป็นคดีที่เบาสมองให้ฟังกันเพลินๆกับคดีภาพวาดราคาแพงที่ได้หายไปอย่างลึกลับโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งผู้ต้องหาทุกคนก็มีพยานที่อยู่อย่างชัดเจนและใครกันที่เป็นคนร้ายในคดีครั้งนี้ใครที่อยากรับชมโคนันปีที่เจ็ดตอนที่สามร้อยสามสิบเจ็ดถึงสามร้อยสามสิบแปดก็อย่าลืมจ่ายเงินค่าตั๋วรับชมโดยการกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไป เปิดมาที่แก๊งนักสืบเยาวชนที่กำลังกลับบ้านหลังเลิกเรียนอายุมิก็ได้ไปหยุดอยู่ร้านขายตุ๊กตาซึ่งเป็นตุ๊กตาหินะที่สวยมากๆตุ๊กตาหินะเป็นตุ๊กตาสำหรับเทศกาลเด็กผู้หญิงก่อนอายุมิจะเล่าว่าตัวเธอเองนั้นก็มีตุ๊กตาหินะอยู่แต่มันก็หล่นลงมาจนคอหักถึงอายุมินั้นจะส่งไปซ่อมช่างที่ซ่อมตุ๊กตาเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บจนทำให้เลือดไปติดที่หน้าของตุ๊กตาหินะและเมื่อตุ๊กตาหินะกลับมาสุนัขบ้านข้างๆก็แอบเข้าไปในบ้านของอายุมิและได้คาบตุ๊กตาหินะออกมาเล่นจนเกิดการเสียหายอีกครั้งทำให้มิซึฮิโกะและเกนตะคิดว่าตุ๊กตาตัวนั้นมันต้องคำสาปและหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นพ่อของอายุมิก็ได้นำตุ๊กตาไปเก็บไว้ในกล่องและไม่เคยออกมาอีกเลยด้วยเหตุนี้ทำให้อายุมิเกิดเศร้าเพราะเธอเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนั้นไม่ได้ถูกสาปทำให้อายุมินั้นถึงกับร้องไห้ออกมาจนทุกคนนั้นต้องเข้ามาปลอบแต่นั่นก็เป็นการแกล้งของอายุมิที่อายุมินั้นไม่ได้ร้องไห้จริงๆอายุมิเธอเองกำลังจะได้ตุ๊กตาหินะตัวใหม่ซึ่งเจ้าของสุนัขที่มาคาบตุ๊กตาหินะของอายุมินั้นเขาได้ทำการรับผิดชอบโดยการไปขอตุ๊กตาหินะแบบครบเซตจากคนรู้จักมาให้ซึ่งเจ้าของตุ๊กตาหินะก็มีข้อแม้ว่าหากอายุมิสามารถจัดเรียงตุ๊กตาหินะได้ทั้งหมดได้อย่างถูกต้องเขาจะยกตุ๊กตาหินะให้กับอายุมิซึ่งตุ๊กตาหินะแบบครบเซตนั้นก็จะมีทั้งหมดถึงเจ็ดชั้นทำให้อายุมิไม่สามารถจัดเรียงคนเดียวได้อายุมิจึงได้ขอร้องทุกคนให้ไปช่วยอายุมิจัดเรียงตุ๊กตาหินะตัดมาที่มาถึงแมนชั่นเจ้าของตุ๊กตาหินะภรรยาเจ้าของห้องก็ได้เปิดออกมาต้อนรับเธอชื่อเซซึโกะต่อจากนั้นอายุมิก็ได้เริ่มเอาตุ๊กตาหินะออกมาจากกล่องเพื่อเลี้ยงให้ครบทั้งเจ็ดชั้นทำให้เกนตะได้สงสัยว่าทำไมอายุมิต้องเอาตุ๊กตามาเลี้ยงด้วยคุณยายที่เป็นเจ้าของตุ๊กตาหินะก็ได้เดินเข้ามาพอดีจึงได้บอกว่ามันเป็นการทดสอบอายุมิว่าอายุมินั้นเป็นเด็กที่ให้ความสำคัญกับตุ๊กตาหรือไม่เพราะการเลี้ยงตุ๊กตาหินะนั้นจะต้องใช้ความจำและความพยายามเป็นอย่างมากซึ่งตุ๊กตาหินะพวกนั้นก็เป็นของสำคัญอย่างมากสำหรับคุณยายคุณยายจึงอยากจะให้กับคนที่มีความรักต่อตุ๊กตาหินะตัดมาที่แก๊งนักสืบเยาวชนได้ช่วยอายุมิเลี้ยงตุ๊กตาหินะไฮบาระที่คุยกับโคนันก็เล่าให้โคนันฟังว่าเธอเองนั้นเพิ่งเคยจับตุ๊กตาหินะเป็นครั้งแรกต่างจากพี่สาวของเธอที่ได้มีโอกาสจับตุ๊กตาหินะไฮบาระนั้นตั้งแต่เกิดมา คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เสียชีวิตทำให้ไม่มีโอกาสได้เล่นตุ๊กตาหินะส่วนพี่สาวของเธอหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตลงไปก็ไม่เคยเอาตุ๊กตาหินะออกมาเล่นอีกเลยเพราะมันเป็นความหลังที่เจ็บปวดโคนันที่ได้ฟังก็ได้ถามสาเหตุการตายของคุณพ่อคุณแม่ไฮบาระซึ่งไฮบาระนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เธอนั้นได้ยินมาจากพี่สาวว่าคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตจากการทดลองพ่อแม่ของไฮบาระนั้นเป็นถึงนักวิทยาศาสตร์ขององค์กรชุดดำที่ผลิตยาพิษชนิดหนึ่งขึ้นมายาพิษชนิดนั้นมันเป็นยาพิษตัวเดียวกันที่ทำให้โคนันตัวหดเล็กลงนั่นเองและหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ของไฮบาระตายไฮบาระก็ได้ทำการวิจัยต่อโคนันจึงเกิดสงสัยว่ายานั่นมันคือยาอะไรกันแน่ไฮบาระที่ได้ฟังจึงได้พูดติดตลกว่ายานั่นคือยาที่สามารถชุบชีวิตคนตายขึ้นมาได้ตัดมาที่พวกอายุมิที่ได้จัดเลี้ยงตุ๊กตาหินะจนเสร็จโดยชั้นแรกจะเป็นชั้นของเจ้าหญิงและเจ้าชายชั้นที่สองเป็นนางกำนัลทั้งสามชั้นที่สามเป็นวงมโหรีชั้นที่สี่เป็นมหาบดีซ้ายขวาและอื่นๆจนครบทั้งเจ็ดชั้นซึ่งอายุมิก็สามารถจัดเรียงได้อย่างถูกต้องโดยไม่ผิดแม้แต่จุดเดียวทำให้อายุมินั้นผ่านการทดสอบและได้เป็นเจ้าของตุ๊กตาคนใหม่ทั้งหมดแบบครบเซตอายุมิที่ดีใจก็อยากจะถ่ายรูปตุ๊กตาหินะแบบครบเซตไว้ขณะนั้นเองก็ได้มีคนมากดกิ่งที่หน้าบ้านของคุณยายโดยคนที่มากดกิ่งนั้นก็เป็นชายสองคนคนแรกชื่อคุณซึมังงาริห้องห้าศูนย์สามในแมนชั่นเดียวกับคุณยายซึ่งเขาก็มาพร้อมกับนักประเมินราคาสินค้าโบราณคุณซึมังงารินั้นมาเพื่อขอซื้อภาพวาดบนผนังของคุณยายซึ่งมันเป็นภาพวาดศิลปินสมัยเอโดะมันเป็นภาพเทพอัศนีบาทคุณซึมังงารินั้นมีภาพเทพวายุอยู่แล้วจึงอยากได้ภาพเทพอัศนีบาทมาวางคู่กันซึ่งคุณเซซึโกะก็ได้บอกว่าสามีของเธอนั้นได้ปฏิเสธคุณซึมังงาริไปแล้วแต่คุณซึมังงารินั้นก็ไม่ยอมตัดใจจึงได้พานักประเมินมาด้วยทำให้รู้ว่าภาพผืนนี้นั้นมีราคามากกว่า ยี่สิบ ล้านเยนนักประเมินที่ประเมินภาพอัศนีบาทก็บอกให้คุณยายทำการขายภาพนี้ซะดีกว่าเพราะภาพนี้นั้นไม่ได้รับการดูแลเลยแม้แต่นิดเดียวจะทำให้สูญเสียมูลค่าลงไปเรื่อยๆแทนที่จะเก็บไว้จนชำรุดเสียหายสู้ขายมันให้กับนักสะสมที่พร้อมดูแลรักษามากกว่านี้ซะดีกว่าแต่คุณยายที่ได้ฟังก็ได้บอกว่าเธอนั้นไม่คิดจะขายมันเลยถึงจะให้ราคาเท่าไหร่ก็ตามทำให้คุณซึมังงาริและนักประเมินขอตัวกลับไปและจะมาใหม่ในคืนนี้ที่คุณลูกชายของคุณยายกลับมาซึ่งคุณซึมังงาริก็มั่นใจว่าลูกชายของคุณยายนั้นจะต้องขายภาพนั้นให้กับเขาแน่นอนเพราะในตอนนี้ลูกชายของคุณยายได้เจ๊งในการเล่นหุ้นจึงจำเป็นต้องการใช้เงินตัดมาที่หลังจากคุณซึมังงาริกลับออกไปคุณยายที่ไม่ได้เห็นตุ๊กตาฮินะมามากกว่าสิบปีก็ได้เกิดคิดถึงและอาลัยอาวรณ์คุณเซซโกะที่เห็นแบบนั้นจึงขอร้องอายุมิว่าจะขอตั้งตุ๊กตาฮินะไว้ที่บ้านคุณยายจนจบเทศกาลตุ๊กตาฮินะได้ไหม ซึ่งอายุมิที่เข้าใจความรู้สึกของคุณยายเธอนั้นก็สามารถรอได้และจะให้ตุ๊กตาหินะตั้งไว้ที่นี่จนจบงานเทศกาลเมื่อตกลงกันเสร็จอายุมิก็ขออยู่ที่นี่สักพักเพราะอยากถ่ายรูปรูปหนึ่งคุณเซซุโกะที่ได้ยินแบบนั้นจึงขอให้คุณยายทำเหล้าหวานเพื่อฉลองกับทุกคนแต่คุณยายก็บอกว่าอุปกรณ์ทำเหล้าหวานนั้นได้หมดลงไปนานแล้วทำให้พวกอายุมิจึงอาสาจะไปซื้ออุปกรณ์ทำเหล้าหวานมาให้ขณะที่กำลังกลับจากการซื้ออุปกรณ์แก๊งนักสืบเยาวชนก็ได้สงสัยว่ารูปที่อายุมิอยากถ่ายนั้นมันคือรูปอะไรกันแน่ซึ่งอายุมิก็ได้พูดเกริ่นๆมาว่ามันเป็นรูปที่มีทุกคนอยู่รวมกันและมันเป็นรูปที่เจ๋วมากๆขณะนั้นพวกอายุมิที่กำลังกลับไปห้องของคุณยายก็ได้เดินสวนกับคุณลุงนักประเมินที่น่าจะกลับไปนานแล้วทำให้นักประเมินได้บอกกับพวกโคนันว่าเขาลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่ไหนก็ไม่รู้และเมื่อโทรเข้าไปที่มือถือของตนเองคุณยายก็เป็นคนรับสายทำให้คุณลุงนักประเมินต้องกลับมาที่นี่เพื่อเอาโทรศัพท์คืนแต่เมื่อคุณลุงมาถึงก็กลับพบว่าไม่มีใครอยู่ในห้องคุณลุงนักประเมินจึงกำลังจะกลับและก็ได้มาเจอพวกอายุมิตรงนี้พวกอายุมิจึงได้อาสาพาคุณลุงนักประเมินไปที่ห้องของคุณยายอีกครั้งที่เมื่อกดกิ่งหลายครั้งก็ไม่มีคนออกมาทำให้อายุมิได้ทำการเปิดประตูก็ได้พบว่าประตูนั้นไม่ได้ล็อกและเมื่อเข้ามาด้านในก็พบว่าข้าวของในห้องนั้นถูกรื้อค้นจนเละไม่มีชิ้นดีพร้อมกับเครื่องแฟกซ์ที่กำลังทำงานอยู่ทำให้มิซึฮิโกะคิดว่านี่อาจเป็นฝีมือของโจรที่เข้ามาขโมยของอายุมิที่ได้ยินดังนั้นจึงรีบไปที่ห้องตุ๊กตาฮินะที่เมื่อเธอมาถึงก็รู้สึกโล่งใจเพราะตุ๊กตาฮินะยังอยู่ครบก่อนโคนันจะสังเกตเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างในห้องนี้หายไปซึ่งก็คือภาพเทพอัศนีบาทโคนันจึงให้มิซึฮิโกะโทรหาตำรวจขณะที่มิซึฮิโกะกำลังไปโทรศัพท์นั้นก็ได้พบคุณยายที่เดินกลับเข้ามาพอดีคุณยายได้บอกว่าเธอออกไปซื้อน้ำตาลทำให้ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ส่วนคุณเซซุโกะที่กลับมาก็เพราะเธอลืมกระเป๋าเงินไว้และเธอก็ได้กรี๊ดตกใจเช่นกันที่ถูกขโมยขึ้นบ้านทำให้คุณซึมางาลีที่ยินเสียงร้องคุณเซซุโกะก็ได้เข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัดมาที่ตำรวจที่ได้มาถึงตำรวจนั้นก็ได้สรุปเรื่องราวแก๊งนักสืบเยาวชนได้มาที่แมนชั่นแห่งนี้เพื่อจัดเลี้ยงตุ๊กตาหินะหลังจากนั้นคุณซึมางาลีที่อยู่แมนชั่นเดียวกันและอยากซื้อภาพวาดเทพอัศนีบาทก็มาพร้อมกับนักประเมินและหลังจากที่คุณซึมางาลีและนักประเมินกลับไปแก๊งนักสืบเยาวชนก็ได้ออกไปซื้อของเพื่อทำเหล้าหวานคุณเซซุโกะก็ออกไปทำธุระข้างนอกโดยมีคุณยายอยู่ในห้องคนเดียวจนกระทั่งนักประเมินได้โทรเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือเพราะลืมโทรศัพท์เอาไว้คุณยายก็ได้รับโทรศัพท์ก่อนจะออกไปซื้อน้ำตาลเพราะลืมฝากเด็กๆซื้อมาด้วยซึ่งคุณยายก็ออกไปซื้อน้ำตาลหลังจากวางสายกับนักประเมินทันทีนักประเมินจึงได้บอกว่า ในตอนที่คุยกับคุณยายนั้นก็ได้ยินเสียงเครื่องแฟกซ์ทำงานอยู่ตำรวจจึงได้เช็คเวลาที่เครื่องแฟกซ์ทำงานมันเป็นเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีส่วนของที่ถูกขโมยไปก็มีแต่ภาพแขวนเทพอัสนีเท่านั้นและจากหน่วยพิสูจน์หลักฐานก็คิดว่าคนร้ายคงเข้ามาจากทางระเบียงเพราะหน้าต่างได้เปิดเอาไว้คนร้ายคงโรยเชือดลงมาจากด้านบนและลงมาที่ห้องคุณยายโคนันจึงได้บอกกับตำรวจว่าถ้าคนร้ายนั้นปีนมาจากระเบียงจริงๆคนร้ายนั้นคงจะกลัวน่าดูเพราะหน้าต่างนั้นถูกปิดด้วยม่านเอาไว้ทำให้ไม่เห็นด้านในและเครื่องแฟกซ์ก็ได้ทำงานอยู่ตลอดเวลาคนร้ายนั้นก็น่าจะได้ยินเครื่องแฟกซ์ทำงานเช่นกันถ้าเป็นคนร้ายปกติคงคิดว่ามีคนอยู่ในห้องและคงไม่กล้าเข้ามาขโมยของซึ่งคนร้ายนั้นก็แปลกมากๆคนร้ายนั้นไม่สนใจกระเป๋าเงินที่คุณเซซึโกะลืมเอาไว้ในห้องแต่ดันขโมยแค่ภาพวาดเทพอัศนีบาทเท่านั้นก็แปลว่าคนร้ายนั้นจะต้องรู้ราคาเรื่องภาพวาดเป็นอย่างดีเพราะคนร้ายนั้นจงใจมาขโมยภาพวาดเทพอัศนีโดยตรงโดยไม่สนใจของสิ่งอื่นเลยแถมคนร้ายยังจงใจรื้อห้องให้เละเทะจนทำเหมือนว่าได้เข้ามารื้อของในห้องสาเหตุที่คนร้ายจงใจรื้อเข้าของก็เพื่อกลบเกลื่อนเรื่องเวลาที่อยู่และเรื่องที่จงใจขโมยภาพวาดเทพอัศนีคนร้ายนั้นจะต้องเป็นคนที่รู้เรื่องมูลค่าของภาพวาดนั้นเป็นอย่างดีแน่นอนเบาะแสชิ้นแรกที่โคนันสังเกตเห็นก็คือการวางตำแหน่งของตุ๊กตาฮินะที่เปลี่ยนไปมันดูแตกต่างจากตอนแรกที่พวกโคนันจัดเอาไว้ตำแหน่งที่เปลี่ยนไปก็คือตำแหน่งของเจ้าชายและเจ้าหญิงที่สลับกันจากซ้ายไปขวาโคนันจึงให้อายุมิเอากล้องดิจิตอลที่ถ่ายรูปไว้มาดูทำให้รู้ว่าตำแหน่งของตุ๊กตาฮินะมันถูกขยับไปนิดหน่อยบางทีคนร้ายในตอนที่เอื้อมหยิบภาพอสนีบาตคงบังเอิญไปชนกับตุ๊กตาจนล้มคนร้ายที่รีบเรียงตุ๊กตาคืนก็ได้เรียงผิดซึ่งอายุมิที่มองตุ๊กตาก็สังเกตว่าสีหน้าตุ๊กตานั้นมันเศร้าลงเพราะในตอนแรกนั้นตุ๊กตาได้ยิ้มให้กับอายุมิแต่ตอนนี้กลับมีสีหน้าที่ยิ้มน้อยลงมิซุยโกะที่มองตุ๊กตาฮินะก็ได้บอกว่าคนร้ายนั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่รู้วิธีเลี้ยงตุ๊กตาฮินะที่ถูกต้องใช่แล้วคนร้ายคนนั้นก็คือคุณซึมางาริตำรวจที่อยากตรวจสอบจึงขออนุญาตคุณซึมางาริไปค้นในห้องของเขาและได้ตรวจสอบร่างกายของทุกคนเพราะมีความเป็นไปได้ว่าจะซ่อนภาพวาดไว้กับตัวอายุมิที่ดูนาฬิกาก็ได้ถามโคนันว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วหรือยังเพราะถ้าไม่รีบหาคนร้ายให้เจอในตอนนี้มันอาจจะไม่ทันทำให้โคนันที่ได้ยินอายุมิพูดก็ไขปริศนาว่าใครคือคนร้ายได้สำเร็จอายุมิจึงได้รีบตามตำรวจมาให้โคนันที่เมื่อตำรวจมาถึงโคนันก็ได้บอกคำใบ้ที่ชี้ตัวคนร้ายซึ่งมันก็คือตุ๊กตาฮินะนั่นเองคนร้ายนั้นไม่ใช่คุณซึมางาริที่จัดเรียงตุ๊กตาฮินะไม่เป็นแต่ตรงกันข้ามต่างหากคนร้ายนั้นมีความรู้เรื่องตุ๊กตาฮินะเป็นอย่างดีเพราะนอกจากตุ๊กตาเจ้าหญิงและเจ้าชายที่ถูกวางสลับตำแหน่งกันแล้วตุ๊กตาตัวอื่นก็วางได้อย่างถูกต้องซึ่งคนร้ายนั้นอาจเผลอบังเอิญไปชนกับชั้นตุ๊กตาฮินะจริงๆจนตุ๊กตาตัวอื่นตกลงมาด้วยถ้าหากไม่รู้จักวิธีการจัดเรียงตุ๊กตาก็คงไม่สามารถจัดเรียงในตำแหน่งเดิมได้ ส่วนเรื่องตุ๊กตาเจ้าหญิงและเจ้าชายที่วางผิดนั้นความจริงมันก็ไม่ได้ถูกวางผิดแต่มันเป็นการวางประเพณีนิยมของญี่ปุ่นสมัยโบราณเพราะญี่ปุ่นสมัยก่อนทางด้านซ้ายนั้นจะเป็นใหญ่ส่วนทางด้านขวาจะเป็นรองคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าก็จะถูกวางไว้ที่ด้านซ้ายหรือก็คือตุ๊กตาเจ้าชายนั้นจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าจึงถูกวางไว้ที่ด้านซ้ายนั่นเองส่วนที่ร้านตุ๊กตานั้นปกติทางร้านก็จะเรียงให้ฝ่ายหญิงอยู่ฝั่งซ้ายแทนซึ่งมันเป็นประเพณีของฝั่งตะวันตกที่ฝั่งด้านขวาจะเป็นใหญ่กว่าทำให้ปัจจุบันตุ๊กตาเจ้าชายได้ถูกวางไว้ที่ด้านขวาส่วนเจ้าหญิงถูกวางไว้ที่ด้านซ้ายแทนทำให้ผู้ต้องสงสัยเหลือเพียงสองคนเท่านั้นก็คือคนที่รู้ถึงประเพณีญี่ปุ่นสมัยโบราณนั่นก็คือคุณยายและคุณลุงนักประเมินนั่นเองในสมัยเด็กคุณยายคงได้เรียนรู้การจัดเลี้ยงตุ๊กตาหินะสมัยโบราณส่วนนักประเมินนั้นก็น่าจะรู้วิธีจัดเลี้ยงตุ๊กตาโบราณอยู่แล้วเพราะต้องคอยศึกษาและประเมินราคาในตอนนี้โคนันก็รู้อยู่แล้วว่าภาพวาดนั้นถูกซ่อนไว้ในห้องนี้จุดที่ซ่อนของภาพวาดนั้นก็ถูกชี้ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันคือจุดที่ตุ๊กตาทุกตัวได้ถูกขยับไปคนร้ายนั้นจงใจขยับตุ๊กตาทั้งหมดออกเพื่อซ่อนภาพวาดเอาไว้พวกตำรวจจึงได้หยิบตุ๊กตาฮินะออกจากชั้นวางและเมื่อยกตุ๊กตาฮินะและผ้าปูออกตำรวจก็ได้พบภาพวาดเทพอัศนีบาทที่หายไปและที่อายุมิบอกว่าตุ๊กตามันน่าเศร้าก็เพราะตุ๊กตาหินะถูกวางไว้บนแท่นไม้ของภาพวาดทำให้หน้าของตุ๊กตาหินะคว่ำลงนิดหนึ่งจนมองเห็นว่าตุ๊กตากำลังเศร้าคนที่สามารถนำภาพวาดมาซ่อนตรงนี้ได้และหลังจากที่ตำรวจกลับไปก็สามารถเอาภาพวาดออกมาได้เช่นกันคนร้ายก็คือคุณยายนั่นเองที่สามารถทำเรื่องนี้ได้ซึ่งเมื่อความจริงถูกเปิดเผยคุณยายก็ได้สารภาพว่าเธอเป็นคนทำจริงๆและคุณยายยังได้เล่าอีกว่าผ้าผืนนี้มันเป็นเหมือนเทพพิทักษ์ของครอบครัวเธอคุณยายนั้นจงใจซ่อนภาพวาดเอาไว้จนกว่าลูกชายจะกลับมาเธอนั้นมีเรื่องอยากบอกกับลูกชายว่าอย่าทำผิดพลาดเหมือนกับเธอในสมัยอดีตในสมัยก่อนสามีของคุณยายนั้นมีทั้งภาพวาดเทพอัศนีและเทพวายุในตอนที่ลูกชายของคุณยายกำลังจะแต่งงานคุณยายที่ไม่มีเงินก็ได้แอบเอาภาพวาดเทพวายุไปขายโดยที่ไม่บอกสามีซึ่งตอนนั้นสามีก็กำลังไปเที่ยวกับบริษัทหลังจากนั้นเรือท่องเที่ยวที่สามีเธอไปก็ได้เกิดถูกพายุจนเรือล่มจนเสียชีวิตราวกับว่าเทพวายุได้ทำการลงโทษเธอที่นำภาพเทพวายุไปขายทำให้คุณซึมังกาลิถึงกับช็อกว่าภาพเทพวายุที่ตัวเองมีนั้นมันคือภาพต้องคำสาปคุณยายจึงได้บอกว่าภาพผืนนั้นไม่ใช่ภาพต้องคำสาปมันก็เหมือนกับตุ๊กตาหินะที่เดิมทีแล้วจะเอาไว้ที่ข้างหมอนของเด็กสาวเพื่อให้รับเคราะห์และสิ่งไม่ดีแทนหญิงสาวคนนั้นทำให้คุณยายที่ไม่อยากทำผิดเหมือนในอดีตจึงพยายามเก็บรักษาภาพเทพอัศนีไว้และขอร้องคุณซึมังงาลิให้วางมือจากภาพเทพอัศนีคุณซึมังงาลิที่รู้ถึงคำสาปก็ไม่คิดจะซื้อภาพเทพอัศนีอีกและขอตัวกลับทันที ส่วนคุณลุงนักประเมินก็ขอตัวกลับเช่นกันและจะมาใหม่ในวันหลังแต่ที่เขาจะมานั้นไม่ได้มาขอซื้อภาพวาดแต่จะมาสอนวิธีการดูแลภาพวาดให้กับคุณยายส่วนทางด้านคุณยายเธอก็รับผิดและพร้อมที่จะไปกับตำรวจแต่ตำรวจนั้นเองก็ไม่จับคุณยายเพราะว่านี่มันไม่ใช่คดีอะไรมันเป็นแค่เจ้าของบ้านที่ค้นหาของและหาไม่เจอก็แค่นั้นเองก่อนตำรวจทุกคนจะกลับไปส่วนอายุมินั้นเธอก็ไม่ขอรับตุ๊กตาฮินะต่อจากคุณยายเพราะมันเป็นของสำคัญของคุณยายเพราะเธอได้คิดว่าที่ตุ๊กตาฮินะของเธอมันคอหักก็เพราะมันได้รับเคราะห์โชคร้ายแทนอายุมิอายุมิจึงอยากจะซ่อมตุ๊กตาตัวเก่าของเธอให้มันใช้งานได้อีกครั้งจากนั้นอายุมิก็ได้ชวนทุกคนไปถ่ายรูปรวมกันอีกครั้งที่บันไดและมีแสงอาทิตย์สีทองส่งมายังพวกอายุมิราวกับว่าเป็นตุ๊กตาฮินะที่ด้านบนโคนันกับอายุมิก็เป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงทำให้เกนตะและมิซึฮิโกะที่รู้ถึงเหตุผลที่อายุมิถ่ายภาพนี้ก็ได้แย่งกันเป็นเจ้าชายแล้วก็จบโคนันตอนที่สามร้อยสามสิบเจ็ดถึงสามร้อยสามสิบแปดกับคดีที่มีชื่อว่าตุ๊กตาฮินะกลางแสงสนธยา ถ้าทุกคนชอบและอยากดูตอนต่อไปเป็นกำลังใจให้เราง่ายๆโดยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปและวันนี้ก็ลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ